พรรคไทยรักษาชาตินะครับอย่างที่เราทราบกันฮะเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งสาขาไหมของพรรคเพื่อไทยป่ะ
อืมก็เป็นนั่น
นะครับก็มีร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์นะครับเป็นหัวหน้าพรรคคุณจาตุรนต์ฉายแสงเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคนะครับแล้วก็คุณณัฐวุฒิสายเกลือนะครับเป็นประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงแล้วก็เป็นแกนนำพรรคทั้งหมดเนี่ยนะเขามีกำหนดการนะครับลงใต้นะ
ครับ อืม อืม อืม
ครับ
ไล่ไปเลยฮะตรังพัทลุงสงขลานะครับ29
ครับ
30 31 มกราคมนี้นะครับเมื่อวานนี้ไปที่พัทลุงนะฮะก็เห็นว่าไปพบกับผู้นำชุมชนผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กที่ห้วยยอดนะครับที่ตรังแล้วก็มีปลาใสนะครับ
อืม อืม ครับ
วันนี้ครับวันนี้ฮะตั้งแต่เช้านะครับก็เดินพบปะพี่น้องประชาชนนะครับที่พัทลุง
ที่ตลาด พัทลุงครับ
นะตลาดสดนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ต้องไปอย่างนี้แหละนะเช้าๆคนใต้เนี่ยเขาชอบมาตลาดกัน
คนใต้ก็จะไปตลาดตั้งแต่6
ครับ
โมงเช้า
แล้วก็เย็นเย็นนี้เปิดเวทีปราศรัยด้วย
ใช่ฮะ
ที่สวนสาธารณะของเทศบาลเมืองพัทลุง แล้วก็มีที่อำเภอนายงด้วยนะจังหวัดตรังก็เปิด
เขาวิ่งลอกกัน
เขาไม่เขาเปิด2เวทีเลยคู่ขนานกันก็เวลา4 โมงครึ่ง
ครับ
บ่าย4 โมงครึ่งทั้งที่พัทลุงและที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
นะครับส่วนพรุ่งนี้ก็กำหนดการที่สงขลา
ครับ
นะครับก็นะฮะไปหลายที่นะครับที่
อืม
อืม
ชุมชนบ้านทะเลน้อยนะฮะ ร้านสามกั๊กเชิงสะพานข้ามทะเลสาบนะครับบ้านใสกิ้งที่หัวป่า
ครับ
นะครับก็หลายที่นะฮะคุณจตุรนต์นะครับก็กล่าวสัมมนาเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งนะครับบอกว่า
อืม
ทางพรรคไทยรักษาชาตินะครับเตรียมเปิด 12 นโยบายภายใต้แนวคิดพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างโอกาสใหม่เพิ่มรายได้กระจายมั่งคั่งสังคมเป็นสุข
ครับ
ดังนี้นะ 12 ข้อก็มีดังนี้ครับ 1. รัฐบาลจากการเลือกตั้งต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นเพื่อฟื้นการลงทุนจากในและต่างประเทศ
อืม
ครับ
นะ 2. เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะครับ 3. เร่งการส่งออกโดยใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้า 12 ฉบับ
ใช่ FTA 12ฉบับ
อืม
แล้วก็เปิดเจรจาข้อตกลงการค้ากับประเทศอื่นๆเพิ่มเติมด้วย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะข้อ 4 ครับปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นแน่นอนฮะกลาโหม
งบกลาโหมนี่ก็พูดกันถึงเรื่องนี้คือพรรคอื่นก็พูดว่าควรจะปรับอย่างอนาคตใหม่ก็พูดนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะพิจารณาก็คือเรื่องไอ้ที่เป็นงบประจำอะ
นะฮะแต่ว่าให้ไปเร่งลงทุนในเมกะโปรเจกต์ด้านคมนาคมคือโครงการคมนาคมขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ข้อ 5 ครับลดการผูกขาดไม่เอื้อทุนใหญ่ยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคนะครับข้อ 6 สร้างความมั่งคั่งใหม่ด้วยกองทุนสร้างโอกาสพวก OTOP Plus Digital Economy พวกนี้นะ
เขาให้ความสำคัญกับ
นะครับ
digital economy มากพรรคนี้เพราะว่าคือเหมือนกับเป็นคนที่โชว์นโยบายเรื่องการเอาพวกหุ่น Android อะไรเข้ามาใช้งานเพิ่มขึ้นด้วย
เหมือนคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
ข้อ 7 ครับยกระดับการให้บริการและการบริหารจัดการด้านสาธารณสุข 30 พัฒ เนี่ย เห็นไหม
มันเกี่ยว
แนวคิดนะแต่ก่อนก็อะไรนะ30 บาทรักษาทุกโรค
30 บาททุกสาทุกโรค
นี่มี30พัดเข้ามาแล้ว
30พลัสนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขให้เพิ่มเงื่อนไข30บาทมันกว้างขึ้นนะ
เรื่องโรคต่างๆใช่ไหมครอบคลุมกว้างมากขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับข้อ8ครับกำหนดให้การจัดการสิ่งแวดล้อมเป็นวาระแห่งชาติโอ้นี่ทันสมัยนะ
เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นทั้งกทมแล้วเมื่อเช้าเดินมายังไอเลย
ฝุ่นนะฝุ่นนะ
อืม
นะครับข้อ9ครับพลิกโฉมการศึกษาไทยสู่ศตวรรษที่21สร้างเด็กสร้างหลักสูตรและสร้างครูด้วยหลัก 7CS นะฮะเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ข้อ10ครับเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วย Retaining Aging
อืม
Workforce นะครับก็คือเป็นการสร้างความมั่นคงทางรายได้และส่งเสริมการออม
Retaining Work Aging Workforce เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมเหมือนยังไงที่รณรงค์เรื่อง ฝึกอาชีพผู้สูงอายุหลังจากการเกษียณ
นะครับ
อืม
คล้ายๆกับไอ้นี่ไหมเขาเรียกอะไรนะอะไรนะ restart อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะผมจำไม่ได้แล้วข้อ 11 ครับเร่งแก้ปัญหายาเสพติดครับ
ไม่แน่ใจช่าง
อืม
ฟื้นนโยบายผู้เสพคือผู้ป่วยและลดปัญหาคอร์รัปชัน
อืม
ด้วยการปรับแก้กฎหมายและเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน นี่ฮะและข้อ12ครับฟื้นฟูประชาธิปไตยสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนยกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมส่งเสริมการกระจายอำนาจคืนอำนาจให้ท้องถิ่นและประชาชน
ก็คืออีกพรรคหนึ่งเหมือนกันที่พูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่าเราคิดว่าเขาจะอยากแก้เนื่องจากในส่วนบทเฉพาะกาลที่ให้สวชุดที่มาจากคสช.สรรหาเนี่ยมีอำนาจ5ปีซึ่งเท่ากับว่าสวชุดนี้โหวตนายกได้2รอบนะ
เหรอ
อืม
พอรัฐโหวตได้2รอบเพราะรัฐบาลมีวาระ4ปีแต่บทเฉพาะกาลมัน5ปี
อ๋อ
อืม
นะ
เพราะฉะนั้นคือเขามองว่าไอ้เรื่องของบทเฉพาะกาลหนึ่งไม่เป็นธรรมแล้ว
ครับ
เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ ระบบการเลือกตั้งที่มันยุ่งยากซับซ้อนอะไรพวกนี้มันหลายคนก็ต้องการจะแก้อยู่แต่สำคัญก็คือเรื่องอำนาจตามบทเฉพาะกาล
มันคิดมันยากไปหน่อย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติที่รัฐธรรมนูญกำกับไว้ตรงนี้เขาก็บอกว่ามันผูกมัดรัฐบาลเกินไปเพราะ
นะ
อืม
ฉะนั้นหลายพรรคนี่ต้องการให้แก้